ศาลจังหวัดกระบี่อนุมัติหมายจับนายประทีปแก้วนนท์เจ้าของบริษัทกระบี่ภูพระนางรีสอร์ทข้อหาสร้างความเสียหายแก่การท่องเที่ยวแล้วสืบเนื่องจากปลายเดือนมีนาคมมีนักท่องเที่ยวนับร้อยแจ้งความถูกบริษัทหลอกขายทัวร์ราคาถูกแล้วปล่อยลอยแพ รวบสามผู้ต้องหาแก๊งปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยโหดพร้อมสมุดบัญชีรายชื่อลูกค้าอาวุธปืนหลังผู้เสียหายแจ้งจับเนื่องจากแก๊งดังกล่าวอุ้มลูกของลูกหนี้ไปกักขังหน่วงเหนี่ยวและใช้อาวุธปืนข่มขู่เบื้องต้นมีผู้เสียหายชี้ตัวแล้วสามราย ในโซเชียลมีเดียยังมีการ forward คำสั่งปลดพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญพ้นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและเลขาธิการปปส.ล่าสุดโฆษกคสช.ต้องออกมายืนยันอีกครั้งเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดว่าเอกสารดังกล่าวไม่ใช่ของคสช.
สนับสนุนข่าวโดย
ดูแลตัวเองง่ายๆ เฮโมวิตวันวันละเม็ด